แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำเกี่ยวกับรถถัง Thunderclad Titan 2026 ของประเทศไทยสำหรับช่อง Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดีครับ ตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Brew วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังมหาประลัยที่ถูกขนานนามว่าเป็นยักษ์เกราะเหล็กแห่งสมรภูมิ รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยในปี 2026 ที่มีชื่อว่า Thunderclad Titan รถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพการรบ ไม่ว่าจะเป็นแนวรบในเมืองป่าเขาหรือทะเลทรายความสามารถของมันไม่ได้มีแค่เรื่องพลังทำลายล้างเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงการป้องกันที่แน่นหนา การสื่อสารอัจฉริยะและระบบควบคุมอัตโนมัติที่ล้ำสมัย Thunderclad Titan เป็นผลลัพธ์จากโครงการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศระยะยาว ที่ได้รับความร่วมมือจากทั้งวิศวกรทหารไทยและพันธมิตรต่างประเทศ ด้วยโครงสร้างหลักที่ใช้เหล็กกล้าพิเศษผสานกับคาร์บอนไฟเบอร์ขั้นสูง ทำให้ตัวถังมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นเก่า แต่กลับทนทานมากขึ้นสามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการออกแบบ Thunderclad Titan มาในลุคที่ดุดันล้ำยุคป้อมปืนขนาดใหญ่ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 140 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร พร้อมระบบโหลดอัตโนมัติที่สามารถยิงซ้ำได้เร็วขึ้นกว่ารถถังทั่วไปถึง 30% และยังสามารถใช้กระสุนหลากหลายประเภท ทั้งเจาะเกราะระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่กระสุน EMP สำหรับทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก ระบบป้องกันของ Thunderclad Titan ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญด้วยเกราะแบบ Modular Composite Armor ที่สามารถปรับเปลี่ยนระดับการป้องกันตามสถานการณ์ พร้อมระบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดจรวดต่อต้านรถถังในระยะไม่ถึง 100 เมตรได้แบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีระบบ Smoke Dispenser และระบบพรางตัวแบบ Digital Camouflage ที่สามารถเปลี่ยนลายพรางให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมโดยอัตโนมัติ ขุมพลังของ Thunderclad Titan ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบไฮบริดความแรงสูงถึง 2,200 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ แม้ว่าตัวรถจะมีน้ำหนักรวมมากกว่า 60 ตันแต่กลับเคลื่อนที่ได้คล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอนิวเมติกปรับระดับได้ทำให้สามารถข้ามสิ่งกีดขวางหรือหลบหลีกจรวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ Thunderclad Titan ยังโดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลภายในห้องควบคุม ด้วยจอ HUD แบบ 360 องศา กล้องความร้อน กล้องอินฟราเรด และเรดาร์ล้อมรอบรถที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในทุกสภาพอากาศ แม้ในยามค่ำคืนหรือหมอกหนาอีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายการรบกลางของกองทัพแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่นได้ทันที ระบบ AI ที่ติดตั้งมากับรถถังนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบอัจฉริยะที่สุดของยุค ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเล็งเป้าหมาย การวิเคราะห์ภูมิประเทศ หรือการตัดสินใจหลบหลีกขีปนาวุธ AI จะประมวลผลและส่งข้อมูลให้พลขับและพลยิงอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง 1 วินาทีทำให้ทีมควบคุมสามารถตัดสินใจได้ทันทีในสถานการณ์คับขัน ความสามารถในการรบของ Thunderclad Titan ไม่ได้จำกัดเฉพาะในรูปแบบรถถังเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ หรือแม้แต่ศูนย์อำนวยการโจมตีทางอากาศก็ได้ ด้วยระบบสื่อสารดาวเทียมและเครือข่าย 5G ความเร็วสูงที่ติดตั้งในตัวรถการส่งข้อมูลระหว่างหน่วยจึงเกิดขึ้นอย่างราบรื่นและปลอดภัย แม้จะมีความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี แต่ Thunderclad Titan ก็ยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของลูกเรืออย่างสูงสุด ห้องควบคุมภายในได้รับการออกแบบให้สามารถป้องกันแรงระเบิดได้ถึงระดับ 8 บนมาตรฐาน NATO มีระบบกรองอากาศป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธเคมี ชีวภาพหรือแม้แต่กัมมันตรังสี จำนวนลูกเรือของ Thunderclad Titan อยู่ที่ 3 นายได้แก่พลขับพลยิงและผู้บังคับการรถแต่สามารถปรับเป็นระบบไร้คนขับในบางภารกิจ โดยใช้การควบคุมจากระยะไกลผ่านศูนย์บัญชาการหลักทำให้สามารถลดความเสี่ยงต่อชีวิตพลประจำการในภารกิจที่อันตรายสูง นอกจากนี้ Thunderclad Titan ยังมีความสามารถในการทำภารกิจข้ามน้ำตื้นและลุยพื้นที่แอ่งโคลนได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยโครงสร้างที่สามารถปรับแรงดันใต้ท้องรถ พร้อมระบบซีลป้องกันน้ำเข้าโดยอัตโนมัติ ถือเป็นหนึ่งในรถถังไม่กี่รุ่นในโลกที่สามารถปฏิบัติการในทุกภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การพัฒนา Thunderclad Titan ไม่ได้มีเพียงแค่เป้าหมายในประเทศเท่านั้น แต่ยังวางแผนส่งออกไปยังพันธมิตรในภูมิภาค โดยมีการเจรจาร่วมมือผลิตกับหลายประเทศ ทั้งในอาเซียนและตะวันออกกลางเพื่อสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ และยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมา Thunderclad Titan 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่มันคือยุทธภัณฑ์ที่ผสมผสานเทคโนโลยี อำนาจการรบและการป้องกันระดับสูงไว้อย่างลงตัว มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองของประเทศไทยในด้านกองทัพยุคใหม่ และยังเป็นเครื่องแสดงถึงศักยภาพของคนไทยในการออกแบบและผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยตัวเอง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถถังไทยรุ่นใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Brute ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์สายเหล็ก สายเกราะสายเทคโนโลยีการรบทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ ขีดขีดขีด